อีกเรื่องหนึ่งซึ่งโลกออนไลน์เขามีการแชร์แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน ก็พยายามจะสรุปให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ กรณีที่มีเพจในโซเชียลมีเดียชื่อว่าแหม่มโพธิ์ดำเปิดเผยว่ามีสามีของตลกดัง ชื่อย่อบอใบไม้ ทอดทิ้งลูกและเมียเก่า ให้เงินใช้เพียงแค่เดือนละ 3,000 บาท พอลูกทักแชทไปก็บล็อกใส่
อืม
ล่าสุดก็มีข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้มาตลอดทั้งวันนะครับ
ค่ะ
ก็จะสรุปให้ฟังตามนี้ คือ สามีของตลกดังตัวอักษรบอใบไม้ในภายหลังก็ได้มีการเปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวก็คือคุณบูบูกำธร
ค่ะ
ซึ่งเป็นสามีของคุณตุ๊กกี้ คุณบูบูเองก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นพ่อของน้องวัย 17 ปีจริง
อืม
ที่มีการบล็อกแชทอะไรกันที่ว่านี้นะครับ คุณบูบูบอกว่าส่งเสียลูกมา 4 ปี ให้เงินทุกเดือนเดือนละ 3,000 บาท ก็มีการขอเพิ่มเติม เรื่องค่าเรียนพิเศษหรือว่าค่ารักษาพยาบาล ก็ให้โดยตลอดไม่เคยขาด ถามว่าตัวคุณตุ๊กกี้รู้ไหม คุณบูบูบอกว่าคุณตุ๊กกี้ก็รับทราบ แล้วก็ให้ตัวเองจัดการไป ส่วนกรณีที่มีการบล็อก Facebook หลังจากที่น้อง มีการทักแชทมาบอกว่ามีการทักแชทเข้ามาในข้อความส่วนตัว จึงได้แจ้งว่าไม่สะดวกคุยแล้วก็บล็อกไป เพราะที่ผ่านมามีคนแอบอ้างมาเยอะ บางครั้งคนอ้างเป็นพ่อตัวเองก็มี
อืม
ส่วนตัวไม่สนิท และทุกครั้งถ้าไม่สนิทก็จะไม่คุย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุยก็จะคุยผ่านไลน์ของผู้ใหญ่คนหนึ่ง ส่วนทางฝั่งคุณตุ๊กกี้ก็บอกว่าทราบเรื่องทั้งหมดมาระยะหนึ่งแล้ว ไม่ได้วิตกกังวลอะไร สำหรับคุณบูบูในฐานะเป็นลูกผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างตามที่ควรจะเป็น เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ ยังไงชีวิตของทุกคนก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
นี่คือฝั่งของคุณบูบูกับคุณตุ๊กกี้ ซึ่งตัวคุณบูบูก็ยอมรับว่าตัวเองคือคนที่ใช้อักษรย่อ ถูกกล่าวอ้างว่าใช้อักษรย่อบอใบไม้ตัวนั้น
ค่ะ
ก็ยอมรับจริง คุณตุ๊กกี้ก็ยอมรับว่ารับรู้เรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว อีกด้านหนึ่งก็คือทางฝั่งของภรรยาเก่าของคุณบูบู
ค่ะ
ก็คือคุณชนิษฐา วันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดตรงนี้นะครับ บอกว่าช่วงที่ตัวเองวัยรุ่นอยู่อายุประมาณ 17 ปี ก็อยู่กินกับคุณบูบูที่กรุงเทพ แต่ว่าพอคลอดน้องออกมาได้สักประมาณ 3 เดือนก็ต้องเลิกรากัน เพราะว่าตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นทั้งคู่ จนกระทั่งลูกชายอายุได้ 2 ปี ตัวเองก็แต่งงานมีครอบครัวมีสามีใหม่ และย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชุมพร ส่วนการออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด ไม่มีเจตนาจะทำลายครอบครัวคุณบูบูหรือว่าคุณตุ๊กกี้ เพราะว่าก็เลิกรากันมาแล้วหลายปี ไม่อยากให้สื่อมวลชนไปโจมตีคุณบูบูหรือว่าคุณตุ๊กกี้
ค่ะ
เพราะต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่กันทั้งหมดแล้ว และจริงๆตัวเองก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดมาเป็นความลับโดยตลอด แต่สาเหตุก็คือตอนที่น้องซึ่งลูกชายปัจจุบันอายุ
อืม
17 ปี ตอนเขาจะต้องทำบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
จะต้องมีการยื่นเอกสาร แล้วน้องก็เห็นว่าชื่อพ่อทำไมไม่ตรงกับพ่อคนปัจจุบันที่อยู่ด้วย
ค่ะ
ก็เลยสอบถาม คุณชนิษฐาก็บอกว่าถึงตอนนั้นก็เลยต้องเล่าความจริงทั้งหมดให้ลูกเข้าใจ ทีนี้พอลูกเขารับรู้ว่าเขามีพ่อตัวจริงเป็นคนละคนกับที่อยู่ด้วย
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเจอพ่อ ก็พยายามจะหาช่องทางติดต่อทางใดทางหนึ่งนะครับสุดท้ายก็เลยมีการทักแชทไป แล้วพอตอนหลังพอมีการบล็อกแชทเนี่ย คุณแม่บอกว่าน้องอาจจะน้อยใจก็เลยมีการโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือในเพจดังก็เลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตทั้งหมด ส่วนตัวน้องเองเนี่ยก็บอกว่าเริ่มทักคุณพ่อไปตั้งแต่ 10 ธันวาคม ปี 2559 แต่ตอนนั้นไม่มีการตอบกลับจนกระทั่งวันเกิดตัวเอง 28 มกราคม 2560 ก็เลยทักไปว่าคุณพ่อครับนี่น้องบีนะครับซึ่งเป็นลูกชายคุณพ่อวันนี้วันเกิดผม อวยพรให้ผมหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ซึ่งคุณบูบูก็ตอบกลับว่ามีความสุขมากๆครับเด็กชายที่กำลังโตเป็นผู้ใหญ่ตัวเองก็เลยตอบกลับไปว่าขอบคุณมากครับ แล้วก็คุยเรื่องอื่นกันอีกนิดนึงน้องบอกว่าชอบพี่เวตัวจริงหล่อไหมน่าจะหมายถึงคุณเวไทเทเนียม
ค่ะ
แล้วคุณบูบูก็ตอบกลับมาว่าธรรมดาแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้คุยกันอีก จนกระทั่งน้องบอกว่ากุมภาพันธ์ได้ทักกลับไปอีกครั้งว่าอยากจะคุยกับคุณพ่อ แต่ว่าคุณบูบูบอกว่าไม่ว่างครับแล้วก็ภายหลังก็คงมีการบล็อกแชท
ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถคุยกันได้เลย น้องก็บอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยเจอพ่อประเด็นหลักก็คืออยากจะเจอพ่อสักครั้งและรู้สึกน้อยใจที่ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับพ่อได้จึงมีการโพสต์เรื่องในเพจดังกล่าวใจจริงแล้วอยากจะเจอคุณพ่อแบบเงียบๆไม่ต้องการจะเป็นข่าว อีกด้านหนึ่งก็คือคิดถึงคุณพ่อแล้วก็ อยากจะเรียนหนังสือและก็สงสารคุณแม่ด้วยที่ช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดี
อืม
คือก่อนหน้านี้น้องก็เรียนหนังสือนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เรียนแล้วแล้วก็ออกมาเตรียมจะเรียนเข้าใจว่าน่าจะเรียนกศน.
ค่ะ อืม
ด้านหนึ่งก็ คนก็วิพากษ์วิจารณ์2ด้าน2มุมก็แล้วแต่มุมมองก็แล้วกันนะครับคือตัวคุณแม่เองบอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรเพราะว่าทางคุณบูบูก็ส่งเสียน้องส่วนหนึ่งแล้วแต่น้องเองประเด็นสำคัญที่เปิดประเด็นเรื่องนี้มาเพราะว่าอยากเจอคุณพ่อแต่พอดีไปเลือกวิธีการเปิดเผยเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ อืม
มันก็เลยไปกันใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ เป็นข่าวตลอดทั้งวันก็สรุปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับที่สุดแล้วก็เป็นเรื่องของสองครอบครัวเขารับรู้กันทั้งสองฝ่ายแล้วหลังจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของเขาแหละว่าจะว่าอย่างไรกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม